ก่อนอื่นผมก็ขอกราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่อง PNT Gamer นั่นเองนะกับผมปุ๊บปั๊บคนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อนะครับ ในคลิปนี้นะฮะอย่างที่เห็นแค่นี้ก็คงรู้ใช่ไหมครับว่าเกมอะไร แน่นอนครับ Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแคสเกมนี้นะครับ Call of Duty นะ ก็เขาไม่ได้จ่ายนะ ก็ <laughs> แคสไปเถอะ ก็เริ่มเล่นกันเลย ก็แป๊บนึงนะ คือเกมนี้ครับผมก็เล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ก็ เลเวล23แล้วนะ ก็แป๊บ ลืมปิดหมด นั่นแหละ คือผมไม่อยากจะโม้นะ พอดีผมแบบ ที่หนึ่งตลอดอะครับ เวลาเล่นอะไม่เคยแพ้อะนะ ก็คอยดูพี่ละกันนะน้องๆ ผมลืมบอกไปนะ ผมชื่อ P King นะ อ่านว่า P King นะ ถ้าใครอยาก ได้ผมเป็นเพื่อนแบบโหดๆเนี่ยก็นะ แอดมาได้นะ อ๋อ อันนี้เขาเริ่มเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม โอ้โหเหมือนเสียเปรียบ เนี่ยฆ่าได้แล้วครับ1ศพ นะ ก็ หาศัตรูก่อน เพื่อเอาแต้ม เนี่ยไงล่ะครับ ก็มาเลยครับเนี่ยขนาดใกล้ตายนะเนี่ย ดู แป๊บนึงนะให้เลือดก่อน นี่ ก็เก่งเกินอ่ะนะ ยิงไม่ทัน ก็นะ ขอขว้างไอ้นี่ก่อน ระเบิด เดี๋ยวก็โดนเองอ่ะ มันจะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ขว้างระเบิดไปไม่โดนแถมยังโดนยิงอีก ยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรเนี่ย โหดจังวะ อ๋อ ปืนนี้มันยิงค่อนข้างรัวนะครับ แถมโหดด้วย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god อันตรายนะ ปืนระเบิด เนี่ยสองศพ อะไรนะ
Reloading.
โอ้ จะตายเอา ก็เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกันนะครับ เห็นละ เก็ต้องไปแบบระวังนิดนึงนะ อุ้ย หน้าตาเลย นี่อ่ะ2คนแล้วนะ ฆ่าได้2คนรถเกียวอักครับ เก่งเกิน ดูจากแผนที่แล้ว อยู่แถวนี้นะ นี่ไง โอ้ เหมือนเป็นการถ่วงเวลาให้เขาซะงั้นน่ะ <laughs> เนาะ ไปตรงกลางแล้วกันนะ รอบนี้ พบกับปืนไฟ นี่อ่ะ เอาเข้าไป นี่อ่ะ ก็ปืนไฟเนี่ย อยากจะบอกว่ามันโหดมากนะ คือเผาได้เลยอ่ะ เอาแล้วตาย แต่น่าเสียดายนะฮะ มันมีเวลาจำกัดอยู่แบบห้ามใช้นานเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นี่2คน โอ้โห มันมีกรอบป้องกันอยู่นี่หว่า ลืม แล้วก็วิ่งเข้าไปหาแล้ว อันนี้เดี๋ยวขอใช้ระเบิดนี่นะฮะ นี่ตู้ม2คนนะครับ
Friendly hunter killer drone deployed.
แล้วก็หยิบไอ้นี่ไว้พร้อมเลยนะ ขว้างทางไหนดีทางนี้แล้วกัน ขว้างเถอะ เดี๋ยวก็โดน
Friendly hunter killer drone
โดนละ
Predator missile inbound.
ดีนะ โอ้โห ใครปิดฉากเนี่ย แต่ไม่ใช่ผมหรอก แตกสอง นั่นไง แตกสอง ก็ได้เห็นฝีมือผมไปแล้วนะฮะ ก็ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะ <laughs> ก็เก่งเกิน โอ้โห ได้ที่2ว่ะ คือจริงๆอ่ะผมอ่อนให้เขาเฉยนะ แบบก็ผมมาตอนที่เขาเล่นกันอยู่แล้วไง คือถ้าผมมาตอนแรกเลยอ่ะผมอาจจะได้ที่1ไปแล้ว จริง ก็ ลองเล่นกันอีกสัก รอบดูดีไหม ปึ๊บ ลองอีกรอบนึงนะ ทีนี้ผมก็ว่าจะเปลี่ยนโหมดสักหน่อย นะ จะบอกว่าตอนเนี้ย มันร้อนมากนะ อากาศ ผมก็มาถ่ายคลิปในห้องแอร์นะ คืออันนี้ด่านอะไรเนี่ย ดูจากแผนที่ก็ไม่ค่อยแน่ใจ อ๋อ โอเค ไม่อยากจะโม้นะครับ คือแบบผมเก่งเกินอ่ะใน Call of Duty นะ ผมไม่เคยแพ้เลย เมื่อกี้ผมอ่อนให้เฉย ศัตรูอยู่ไหนจ้า มาหาพี่มาน้องๆโอ๊ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ก็อ่อนให้อีกเหมือนเดิมนะพอดีแบบผมแบบกลัวฝั่งนู้นมันแพ้ก็เลยต่อให้นิดนึง โอ้
Down. Need backup.
เนี่ย คิดว่าไม่เห็นงั้นเหรอ
Heads up. Enemy UAV spotted.
เนี่ยแตก
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
ต้องระวังกันนิดนึง นี่ ยิงจากด้านหลังนะ แบบเก่งเกิน นี่เอ้า โอ้โห อ้อมมาโดยที่ผมไม่รู้ตัวเลย โอเคก็ลุยต่อนะ เนี่ย
I'm hurt.
เดี๋ยวนะโอ้2 รุม 1เหรอโกงนี่หว่า2 รุม 1 1 1 1 1เป้าไอ้น้องชายเนี่ย ทำไมไม่โดน
Tied for the lead.
ให้มันได้อย่างนี้สิ
Lost the lead.
อ้าวบุกมาในฐานเลยเหรอ
It's too close. Fight harder.
เดี๋ยวฮิลเลอร์ก่อนเดี๋ยวตายนะ
Reloading.
ตายเอาไม่คุ้ม
Taking the lead. We tied for the lead.
รถมันบังอ่ะ
We lost the lead.
ก็คงต้องใช้ไม่ตายแล้วนะ ปืนไฟ
Care package inbound.
ก็พยายามอย่าตายนะพูดแค่นี้แหละ ถ้าตายมันจะเสียดายเฉย ปืนไฟก่อนจะได้มาไม่ใช่ง่ายๆนะ โอ้โหถ้าฆ่าได้คนเดียวเราก็ตาย เสียดายอ่ะ
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
เหมือนเห็นแถวๆนี้นะนี่ไง เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรเนี่ย อ๋อปืนนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนบ้างนี่ผมก็เตรียมมาเหมือนกัน
Enemy UAV spotted.
เนี่ยผมก็เตรียมมาเหมือนกันเอาดีเอาดี โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
They destroyed your SAM turret.
เออ โดนยิงจากฝั่งไหนกันวะเนี่ย คือฝั่งตรงข้ามเขาแบบค่อนข้างร่วมมือกันเลยทีเดียวนะร่วมมือหรือเปล่า ผมก็เดาอ่ะ โดนแล้ว
Hostile Predator missile inbound.
เนี่ยปืน เหมือนกันนะมาดิครับก็มาดิครับขอ นี่ก่อน นะเปลี่ยนกระสุนคือปืนเนี่ยมันดีทุกอย่างยังยกเว้นการเปลี่ยนกระสุนมันเปลี่ยนนาน คือแบบน่าเสียดายเนาะ ก็ ปึ๊บ ไม่โดนเหรอ มาดิครับมา ดิครับโอ้
Friendly care package inbound.
ตายเลย โอ้โหดูจากสภาพน่าจะแพ้นะรอบนี้ คะแนน44นะฝั่งตรงข้าม นี่ airdrop เหรอ ไม่เปิดหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Friendly hunter-killer drone deployed.
เรียบร้อย อุ้ย เขาใช้ปืนอะไรเนี่ยทำไมมันโหดจังผมไม่เข้าใจ
Hostile hunter-killer drone inbound.
ก็แพ้แน่นอนครับ
Heads up, enemy UAV spotted.
ฝั่งตรงข้าม 49แล้วอาจจะชนะละ ไม่ ผมจะไม่ตาย
We're failing this mission.
จนได้นะ พยายามจะยื้อชีวิตไว้ แล้วก็แพ้ในที่สุดโห นี่โอ้โหเลเวล60เลยเหรอเนี่ย คนนี้นะ มันปืนอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อปืนเท่าไหร่ นะ เห็นชื่อปืนเมื่อกี้แล้วน่าจะ AK เท่าไหร่เนี่ยแหละ AK 117มั้ง ก็มาดูกันนะฮะว่าในทีมผมเนี่ยใครจะอยู่ที่หนึ่ง นะ เลเวล24ละ ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็ที่2อีกแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ ว่าได้อะไรมาใหม่ นี้จะเพิ่มความแม่นยำก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง อันนี้จะมองเห็นรอยเท้าศัตรูเหรอ นี้ลดการกระตุกก็ อันนี้ก็ได้มองเห็นรอยเท้าศัตรู แต่ว่าดีเลยนะ อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค อันนี้ผมก็ว่าจะเปลี่ยนโหมดนะ เป็นอันนี้ละกันโหมดนี้ผมถนัดมาก อ่านว่า hard point ใช่ไหม hard point นั่นแหละ ก็จะมาลองเล่นโหมดนี้นะ คือโหมดเนี้ยผมถนัดมากเลยนะ ที่หนึ่งตลอด ไม่อยากจะโม้นะน้องๆ <laughs> คือผมมันสายแท้งไง ก็เลยมีประโยชน์ในโหมดนี้นิดนึง มั้ง <laughs> โอ้เลเวลในทีมผมก็พอๆกันเลยนะครับ 20 กว่านะ โอเค ก็ปืนนี่แหละครับ AK ใช่ไหม มันปืนอะไรวะลืมแล้ว โอ้ ก็ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องปืนเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ค่อยใส่ใจชื่อมันเท่าไหร่นะ ก็ลุยเลย
Hardpoint identified.
อันนี้ต้อง ยึด จุดที่มันกำหนดไว้นะ
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
นี่ไง นี่อ่ะ
UAV recon standing by.
นี่3 คนแล้วอ่ะครับ ก็เก่ง
Repeat, UAV recon is standing by.
เกิน คือแบบพี่เก่งอ่ะนะน้อง
Hardpoint contested. Hunter killer drone ready for deployment.
เดี๋ยวขอ หลบก่อนนะ นิ้วเลือดก่อน
Predator missile awaiting orders.
โอ้ย มาจากข้างหลังเหรอ
Hardpoint contested.
โอ้โหตายจนได้นะ ก็ไปยึดฐานต่อเลยนะครับ
Hardpoint is ours.
ก็ต้องอยู่ ให้
We're almost there. Keep it up.
ถึงเท่าไหร่นะลืม
Capture the objective. Hardpoint identified.
ย้ายมาแล้วนะ
Hostiles have the hardpoint.
อยู่ตรงนี้ ปุ๊บ
Hardpoint locked down.
คืออยากจะบอกว่าตอนเนี้ย บ้านผมมันฝนตกนะฝนตก ก็ถ้าได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องแปลกใจนะบ้านผมมันฝนตก นะ
Hardpoint contested.
เฮ้ย ยิงไม่โดนสักที <laughs> ก็จะย้าย แล้วนะดูจากเวลาข้างบนนะครับ จะย้ายที่แล้วตรงเนี้ย ผมมันย้ายไปตรงไหนนะลืม
Hardpoint contested. Capture the objective.
อ๋อตรงนู้น
Hardpoint identified.
ก็ต้องรีบไปยึดฐาน นะ
Hardpoint is ours.
เรียบร้อย ดูจากสภาพนะ ฐานตรงเนี้ยก็ตัวเนี้ยมันมีประโยชน์นะในการเล็ง ศัตรู โอ้ศัตรูมาแล้ว นี่ไง
Hardpoint contested.
ก็ต้องส่องตรง
Keep on them.
นี้ด้วยนะ
We're winning this one.
โอ้จะย้ายที่แก เดี๋ยวต้องรีบไปฝั่งนู้นนะผมจำได้เล่นบ่อยไง
Capture the objective.
นั่นไงฝั่งนู้นจริงด้วย
Hardpoint identified. Hostiles have captured the hardpoint.
ไม่เนี่ย ปืนไฟนะ ปืนไฟอะครับนี่เนี่ย เข้ามาดิครับ
Hardpoint locked down.
เรียบร้อยนะ โอ้ พอดีเลย แต่หน้าพอดีพอดีเลยผมกำลังจะพ่นไฟใส่โอ้โหเกือบละ นะอันนี้ผมเองนะพีคิงนะพีคิง ไอ้เนี่ยสามคนอ่ะครับ เรียบร้อยนะ หมวดนี้ผมถนัดมากไม่รู้เป็นไรแต่มันถนัดจริง นี่นะ สองนี่ที่หนึ่งอ่ะครับผมเอง
Just another day.
แม่บอกแล้ว
Good job.
อันเนี้ยผมถนัด อ๋อรู้ชื่อปืนอันนี้แล้วครับที่ผมถืออยู่ AK47 นะ สังหาร16คนอ่ะครับก็เก่งเกิน นี่อะไรเนี่ยมีเห็นมีเหมือนลูกศรแจ้งเตือนนะ นี้เพิ่มการเคลื่อนที่นี่การเคลื่อนที่ก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับผมอ่ะ ก็ในปืนโหดอย่างเดียว ก็ ลองเปลี่ยนโหมดบ้างดีกว่าอันนี้ก็เป็น เอาเป็น อะไรดีเนี่ยนี่ละกันโหมดกู้ระเบิดนะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ก็กำลังเข้านะครับผม แม่ทำไมมันนานจังเลย เฮ้ยนานจังอ่ะ มาละ อันนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะ อันนี้ผมก็ว่าจะเล่นเป็นโหมดสุดท้ายแล้วนะครับผม
Search and destroy.
ก็ถ้าจบโหมดนี้แล้วก็นะ นั่นแหละ อันนี้เราต้องปกป้องไม่ให้ฝั่งตรงข้ามมาวางระเบิดได้นะ แต่เนี่ยจะไม่มีโอกาสแบบคือตายแล้วไม่สามารถเกิดอีกครั้งได้นะก็ต้องระวังตัวดีๆหน่อย
Defend the objectives. They have the bomb.
นะ เดี๋ยวผมจะไปฝั่ง A แล้วกันนะ ฝั่ง B เห็นไปหลายคนละ ต้องระวังกันนิดนึง นี่ครับฝั่ง A เห็นเนาะ ซึ่งเราต้องระวังตัวดีๆนะเพราะว่าตายแล้วมันไม่สามารถเกิดใหม่ได้ นี่โอ้โห โดนแย่งซีนเลย เดี๋ยว นี่ ฆ่าแล้ว2คนนะ ก็เหลือ 2เหรอ
Last man standing. Finish it.
โอ้เหลือผมคนเดียวละ ก็ความหวังทุกอย่างอยู่ที่ผมแล้วนะ
The bomb has been planted.
อ้าวเรียบร้อยต้องรีบไปกู้ระเบิด รีบเลยรีบเลย นะต้องรีบกู้ระเบิด รีบรีบรีบ รีบ
Time's almost up.
รีบรีบเร็ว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 นั่นแหละ
Recon standing by.
เรียบร้อย
Repeat, UAV recon is standing by.
นะได้ 1 แต้มนะครับฝั่งผม
Killer drone ready for deployment. Nice work. Get ready for the next round.
ก็ใช้ปืนเดิมนะปืนนี้มันวิ่งไวดีไม่หนักนะ ก็คราวนี้ไปฝั่งไหนดี
Defend the objective.
A
The enemy has the bomb.
หรือ B เอา B ก็ได้อะ เอ้หรือฝั่ง A ดีเอาฝั่ง A ก็ได้ <laughs> ก็ต้องระวังเหมือนเดิมนะ เนี่ย หนึ่งศพ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฝั่ง ตรงข้ามครับเหลือหนึ่งคนแล้วนะ อ๋อไอ้นี่เหรอ เนี่ยเรียบร้อยครับจัดการได้แล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
ก็ถ้าศัตรูฝั่งตรงข้ามหมดนะ ก็จะได้แต้มไป โอเค ก็อันนี้ไปฝั่ง B บ้างดีกว่า ไปฝั่งเดิมหลายรอบแล้วเนาะ ฝั่งเดิมมาสองครั้งแล้วก็มาฝั่งนี้บ้างดีกว่า นะ ก็ต้องมาดูตรงนี้ เฮ้ย เห็นศัตรูละ ผมเห็นศัตรูละ โอ้ มาสี่คนเลยเหรอ ใจเย็นพี่ชาย เนี่ย อ่อนแอก็แพ้ไป โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมโดนอะไรอ่ะ อ๋อ ระเบิด แล้วผมไม่ได้ดูเลย อ่ะ ก็ต้องมาดูคนอื่นนะ <laughs> โอ้ รอบนี้เฟล โดนระเบิดนะ
The enemy has the bomb.
ก็ดูก่อนนะว่า โอ้โห เหลือกัน2คนด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามก็เหลืออีก2คนก็สู้ๆนะ
The bomb has been planted.
อ้าว ระเบิดถูกวางแล้วนะ อยู่ฝั่ง B อยู่ฝั่ง B นะ ต้องรีบไปกู้นะ อันนี้ผมดูในมุมมองคนอื่นนะ ผมไม่ได้ขยับอะไรเลยนะ รีบไปกู้เร็วๆสิ
Time's almost up. You are the last one. Complete the mission.
กู้เร็วๆ อ้าว ไม่นะ ไม่นะ จะหนีทำไมก็ยิงมันสิ โอ้ เรียบร้อยครับ แพ้แล้ว ไม่เป็นไร รอบนี้เสียแต้มให้มัน1แต้ม แล้วก็เพิ่งมากู้ระเบิด โอ้ย อะไรเนี่ย น่ะ ตาย
Lost that round, but it's not over yet.
ก็ไม่เป็นไร ครับ
Ready up.
เสียแต้มให้มัน1แต้มก็ไม่เป็นไร อันนี้ต้องเป็นคนไปวางระเบิดนะ เป็นคนไปวางระเบิด ซึ่งใครจะ
Destroy the objective.
เดี๋ยวผมเอง
We got the bomb.
นะ เดี๋ยวจะไปวางที่ฝั่ง A แล้วกันนะ ตอนนี้ระเบิดอยู่กับผมนะ ต้องรีบไปวาง วางเลย วางเร็วๆ
The bomb has been planted.
โอ เค ก็ต้องปกป้อง ก็ต้องปกป้องตรงนี้ให้ดีๆนะ
Time's almost up.
ก็ต้องระวังอะแหละ ก็ เนี่ย เรียบร้อย
Nice work. Get ready for the next round.
ฝั่งตรงข้ามหมดนะ โอ้โห ฟ้าร้อง อันนี้ไปฝั่งไหนดี ฝั่ง B ไหม
Destroy the objective.
ใครจะเอาระเบิด
Bomb acquired.
อยู่กับคนนี้นะ เดี๋ยวจะตามไปปกป้อง นั่น <laughs> แหละ ก็ต้องไปแบบ โง่ๆก็ได้จริงอ่ะ เนี่ย เรียบร้อยนะ จัดการได้2คนแล้ว เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามเหลือคนเดียวนะ ก็ ไม่มีอะไรมาก อุ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย โดนยิงจากข้างหลัง เฮ้ย สู้ๆ สู้ๆ เมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย โอ้ใช้ปืนเดียวผมเลยคนเนี้ย ฆ่ามันสิ ยิงยิง จัดการซะ โอ้โห ตาย ก็ความหวัง โอ้ คนนี้มีระเบิดด้วยนะ คนนี้มีระเบิดอยู่นะ ก็ไปจัดการมันซะ ผมขอดูคนนี้ดีกว่า เอาคนไหนดีเนี่ย
Time's almost up.
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าตัวร้ายมันอยู่ตรงไหนนะ
The bomb has been planted.
ระเบิดถูกวางแล้ว โอเคก็ดีนะ ไปดูแลได้ดีด้วยนะ ก็ต้องเอาชีวิตรอดจนเวลาหมดนะ ก่อนที่ จะ
Time's almost up.
โดนยิงตาย ในฝั่งตรงข้ามเหลืออีกตัวเดียวนะ 3 รุม 1นะ ก็น่าจะรอดอยู่ นี่ไง ตัวรอด ตัวรอด ฆ่าเลย ฆ่าเลย ยิงอะไร
It's all up to you now.
ให้มันได้ อย่างนี้สิ
Finish the mission.
ก็เรียบร้อยชนะนะ ชนะเรียบร้อย ก็จะว่าดี ก็ดีเลยทีเดียวนะครับผม ก็ หมดสุดท้ายนะ เนี่ยครับที่หนึ่ง ตลอดกาลนะครับ ก็ไม่อยากจะโม้นะ
Nice work. Well done.
ก็เลเวลก็อัพขึ้นเรื่อยๆนะ12แล้วไอ้ตรงนี้ ได้ปืนอะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน ก็ฆ่า12คนนะ ก็คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ